สถานที่แห่งนี้คือบานาฮิลเดี๋ยวเราต้องข้ามเขาประมาณ 7 ลูกนะทุกคนนะ และกระเช้าที่เนี่ยสูงที่สุดในโลก ยาวที่สุดในโลก
เขามาเป็นคู่ไอ้เราก็หดหู่มาคนเดียว
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมยังอยู่เวียดนามเหมือนเดิม แต่ว่าพิกัดที่ผมจะพาทุกคนมาที่นี่ สถานที่แห่งนี้คือ บานาฮิล อยู่ที่เมืองดานังก็คือ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปชมความสวยงามแนวปราสาทฝรั่งเศสนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ยต้องไปซื้อตั๋วก่อน แล้วก็นั่งกระเช้าขึ้นไปไปพร้อมๆกันเลยไป คนจะวุ่นวายมาก นี่ขนาดเป็นวันธรรมดานะครับทุกคนโคตรวุ่นวายเลย แต่ว่าส่วนมากจะเป็นทัวร์ต่างชาตินะครับ ผมดูแล้วน่าจะเป็นคนจีนซะเยอะนะครับเขาบอกว่าดีแล้วที่มาวันธรรมดา เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ดูด้วยสายตาแล้วผมว่าไม่น้อยเลยนะ ดูตรงนี้เราดูกันเพียบเลย จุดนี้จะเป็นจุดที่เดี๋ยวเดินเข้าไปเนี่ยจะเป็นซื้อตั๋วเพื่อขึ้นกระเช้า ส่วนใหญ่คนก็จะมาถ่ายรูปกันจุดนี้แหละเนี่ยมันก็จะเป็นซุ้มทางเข้าสวยดีเหมือนกัน คือตรงทางเข้าเนี่ยวุ่นวายมากทุกคน เพราะว่าแต่ละคนเขาจะรอถ่ายรูปตรงมุมทางเข้าเนี่ยครับ ข้างหลังเขาเขียนว่า Sun World Banahill นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องเข้าไปรูนั้นแหละ ไป เดี๋ยวไปพร้อมๆกัน ตั๋วคนเท่าไหร่นะลืมแล้ว <laughs> คนละ 900,000 ดองนะทุกคนเนี่ยครับเนี่ยครับ Sun World Banahill กระเช้า 1 กระเช้านั่งได้ 12 คน
ใช่ครับ
ตั๋วเนี่ย 900,000 ดองเนี่ยเป็นตั๋วอย่างเดียวไม่รวมบุฟเฟ่อาหาร ถ้าเป็นรวมอาหารด้วยเป็นบุฟเฟ่1,250,000 ดองนะครับทุกคน ฉะนั้นเนี่ยจะซื้อตั๋วต้องดูว่าซื้อตั๋วอย่างเดียวรวมอาหารไหมถ้าไม่รวมก็ 900,000 ถ้ารวมก็อีกราคาหนึ่งที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่เดี๋ยวเราต้องข้ามเขาประมาณ 7 ลูกนะทุกคนนะ และกระเช้าที่เนี่ยสูงที่สุดในโลก ยาวที่สุดในโลก เขาสร้างเสร็จเมื่อปี 2009 เดี๋ยวเราจะใช้เวลาเนี่ยประมาณนั่งกระเช้าเนี่ยขึ้นไปข้างบนสุดของบานาฮิลเนี่ยประมาณ 15 นาทีไม่เกินนี้นะครับทุกคน กระเช้าเนี่ยมันมาเร็วมาก ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะรอนาน โอ้โห มันพุ่งปี๊ดเลยทุกคน โอ้โห
เขามาเป็นคู่ไอ้เราก็หดหู่มาคนเดียว
มาแล้วครับทุกคนนี่แหละสะพานมือ โอ้โหตอนนี้มือเต็มสะพานเลยครับ คือคนมันเยอะครับฉะนั้นจะถ่ายรูปสะพานมือสวยๆนี่ก็คงไม่มีโอกาสได้ถ่ายแน่นอนแต่สิ่งสำคัญนะครับบนสะพานมือแห่งนี้นะครับมันเย็นมาก เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูหมอกเห็นไหมเนี่ยทุกคนดูหมอกไหมครับดูหมอก สวยจริงสวยจริง พอมาถึงสะพานมือหรือ Golden Bridge นะครับที่ดานังแห่งนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นก็คือบรรยากาศดีหนาวมาก แล้วก็เย็นแต่ถ้าจะถ่ายรูปให้สวยบนสะพานมือแบบไม่มีคนเลยไม่มีทางครับตอนนี้9 โมงนี่คนยังกันอ่อนเลยครับถามว่าสวยไหมสวย Golden Bridge แห่งนี้ทุกคนต้องไม่พลาดที่จะมาดานังแล้วคุณจะหลงรักดานังบรรยากาศสุดยอดเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวเป็นบ้านที่สไตล์ของฝรั่งเศสนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมสวนดอกไม้แล้วก็ไปดูอุโมงค์เก็บไวน์อุโมงค์เก็บไวน์เนี่ยมันมีตำนานนะทุกคนนะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่เดียวที่ไม่โดนทำลายโดยชาวเวียดนามนะครับก็คือยังอนุรักษ์ไว้ส่วนบ้านเรือนของชาวฝรั่งเศสที่เคยมาสร้างเอาไว้เนี่ยโดนทำลายหมดแล้วโดนทำลายหมดเกลี้ยงเลยแต่ทุกวันเนี่ยคือการสร้างใหม่นะครับงั้นเดี๋ยวไปดูอุโมงค์เก็บไวน์กันแล้วก็สวนดอกไม้สวยๆกัน นี่คืออายุของอุโมงค์นะครับปี 1923 นี่คือดั้งเดิมเลยที่ไม่โดนทุบทิ้งนะครับคือสวนดอกไม้ที่เนี่ยครับดอกไม้ไม่ได้เยอะดอกไม้ไม่ได้เยอะแต่สิ่งที่คุณจะได้เยอะกว่าดอกไม้คืออากาศที่เย็นจริงๆตอนนี้มันร้อนนะแต่ข้างบนมันเย็นนะครับ คือมุมที่เนี่ยครับมุมถ่ายรูปที่นี่มันสวยมันสวยแล้วมันเยอะ อันนี้พาทุกคนมาเข้ามาในสวนลึกลับนะทุกคนนะ ลับจริงๆลับจริงๆเริ่มหาทางออกไม่เจอ เริ่มหาทางออกไม่เจอ เจอทางออกแล้ว ชุ้งลิ้นอึงก็คือไปวัดนั่นเองทุกคนทางไปวัด ทุกคนสังเกตนะครับว่าพอเราอยู่ที่วัดเนี่ยข้างเนี้ยไอหมอกมันลอยมาชนเลยนะฮะสวยมากเดี๋ยวผมลงไปยืนตรงนั้นเลยจะได้ดูหมอกชัดๆทุกคนพอยืนตรงวัดเนี่ยเห็นหมอกไหมเห็นไอไหม คือมันลอยมาชนหน้าเลยนะ เนี่ยลอยมาชนหน้าเลยแหละเห็นไหมเนี่ยเต็มเลยความสูงระดับประมาณ 1,500 เมตรสวยจริงสวยจริงแล้วเย็นมากตรงเนี้ยเย็นมาก เย็นจริง สุดๆ เดี๋ยวทุกคนมาดูมุมที่ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับมุมนี้เขาเรียกว่ามุมหลังวัดดีกว่าแล้วกันนะมุมหลังวัดนี่ครับทุกคน ดูข้างหลังผมนะครับ เนี่ย เย็นมากจริงๆตรงนั้นเนี่ยจะเป็นบ้านเรือนที่เป็นทรงสไตล์ฝรั่งเศสนะทุกคนนะแต่ว่าน่ามองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าหมอกเนี่ยมันบังดูดิไอหมอกแรงมากมองเห็นกระเช้าลางๆเห็นสถาปัตยกรรมแนวฝรั่งเศสนะครับเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่นะสร้างเสร็จเมื่อปี 2009 นี่เองโอ้สวยจริงๆสวยจริงๆไอหมอกมันขึ้นมาเนี่ยมองเป็นสายเลยไหมมองเป็นสายเลยเป็นควันไอขึ้นมาเลยยาวมาอย่างนี้เลยครับทุกคน โอ้โห บานาฮิลนะทุกคนนะผมยังหาจุดไหนที่ไม่สวยไม่เจอนะคือสวยทุกจุดจริงๆสวยทุกจุดแต่คุณต้องขยันเดินหน่อยนะขยันเดินหน่อยนะเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันกว้าง ต่อให้ร้อนแค่ไหนผมว่าทุกคนอยู่ข้างบนเนี่ยต้องมีความสุขกับไอเย็นๆซึ่งมันมากระทบร่างของเราเนี่ย ไม่หนาวมากแต่มันเย็นโอ้ฟินจริงๆฟินจริงๆผมชักจะหลงรักบานาฮิลแล้ว โอเคนะครับสำหรับวันนี้ทั้งวันเลยผมอยู่ที่บานาฮิลที่เมืองดานังนะครับก็สนุก เต็มอิ่ม อิ่มเอมกับบรรยากาศที่อากาศเย็น หนาวบ้าง แต่พอบ่ายๆเนี่ยมีฝนตกข้างบนมีสวนสนุกมีโรงหนังมีสวนอาหารมีโบสถ์อู้เยอะมากครับทุกคนเยอะมากฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำว่าถ้าใครมาดานังนะครับบานาฮิลไม่ควรพลาดจริงๆนะครับไม่ควรพลาดไม่ควรพลาด สำหรับคลิปนี้คนที่ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะไปไหนต่ออย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปนะวันนี้ผมต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่ติดตาม บ๊ายบาย